โรงเรียนบ้านหนองจิกรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลสร้อยละคร อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำโดยนางสาวสุดารัตน์ เพชรกระต่าย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจิกรี มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมเป็น 11 ท่าน โรงเรียนบ้านหนองจิกรี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เหมาะสม และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนจัดการเรียนการสอน มีการทบทวนความรู้เดิม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผน ใช้สื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหา มีการใช้คำถามที่ส่งเสริมกระบวนการคิด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงาน ครูมีการใช้คำถามเพื่อให้นักเรียนแสดงความคิด มีการวัด ประเมินผล และสรุปผลการจัดการเรียนรู้ เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ทางโรงเรียนมีการจัดทำโครงการ กิจกรรม พัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ โดยคุณครูทุกคนร่วมรับผิดชอบ และแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียน มีการวิเคราะห์ปัญหา หาสาเหตุเป็นรายบุคคล มีการจัดการประเมินการอ่านการเขียน มีการสอนซ่อมเสริม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เช่น มีสมุดบันทึกการอ่าน กระเช้ารักการอ่าน มีการวิจัยการอ่านการเขียนอย่างน้อยปีการศึกษาละ 1 ครั้ง มีการนิเทศติดตาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านและการเขียน นอกจากนี้เรายังส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสเข้าร่วมประกวดแข่งขันทักษะทางภาษาไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในระดับกลุ่ม ในการแข่งขันการคัดลายมือระดับชั้นป. 1 ถึง 3 และเป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนในการแข่งขันการเขียนเรียงความระดับชั้นป. 4 ถึง 6 ไปแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นอนุบาลปีที่ 3 โดยทางโรงเรียนมีการสนับสนุนบุคลากรให้ไปอบรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และมีการจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์
ว้าว มีใครบิงอีกไหม อ่ะคำต่อไปแล้วขอบิงอีกสองคน
ไฟไหม้ ไฟไหม้ นี่นะเขามีเขาก็จะบิงแล้วเหลืออีกหนึ่งอันแล้ว ลำไยเฮ้ยมี
อะไรคะ
หลังจากผู้บริหารได้เยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนอนุบาลลาดยาว เห็นแนวคิดในการใช้นวัตกรรมท่องสูตรคูณ เลยนำมาปรับใช้ที่โรงเรียนบ้านหนองจิกรี ได้ผลดี ทำให้เด็กมีสมาธิฝึกท่องสูตรคูณได้อีกด้วย ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ และกระดานมหัศจรรย์ยังสามารถนำมาบวกเลขได้อีก ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่าง นอกจากนี้ยังมีการจัดการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ติดตั้งโทรทัศน์ในระดับสายตาของนักเรียน ทุกคนสามารถมองเห็นจอโทรทัศน์และได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ไม่รบกวนห้องอื่น โดยมีครูแต่ละวิชาดูแลเอาใจใส่และช่วยเหลือนักเรียน จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนล่วงหน้า คอยช่วยเหลือแนะนำและตอบคำถามในเนื้อหาที่นักเรียนไม่เข้าใจ มีการตรวจและสรุปผลงานนักเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมและตั้งใจเรียน พร้อมกับทางโรงเรียนต้นทาง